นี่ก็มาฟังต่อจากคลิปที่แล้ววันนี้สิมาเว้าเรื่องมารยาท มารยาทในสังคมไทย มาจากไส มารยาท <coughs> ในสังคมไทยก็ล้วน มีรากฐานมาจากหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา เช่น มารยาทในการทำความเคารพ มารยาทในการทักทายกัน มารยาทในการต้อนรับแขก มารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในห้องประชุม เป็นต้นนี่เห็นปะมันมีหลักฐานเบิดมารยาท บ่ว่าที่กินข้าวรับประทานอาหารบ่ว่าที่อยู่ในห้องประชุมบ่ว่าที่ ไปสังสรรค์พบปะทักทายกันนี่คือมารยาท มันมีหลักฐานมาจากพุทธศาสนาทั้งเบิดนะ คือหลักฐานคือมารยาท ที่ขอฝากไว้นะครับในคลิปนี้ บัดนี้เฮามาเข้าเรื่องของพุทธเจ้า พุทธศาสนาเฮามาเว้าก่อนว่าประวัติความเป็นมาของพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นไผมาจากไส พระพุทธเจ้าหรือว่าเจ้าชายสิทธัตถะเป็นราชโอรสเป็นราชโอรสของ พระนางสิริมหามายา และพระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าสุโธทนะเป็นไผเป็นพ่อของพุทธเจ้าลูกเป็นพ่อของพุทธเจ้า พระเจ้าสุโธทนะกษัตริย์ ศากยวงศ์ โคตม อ่า โคตมะนะโคตมะมันโคตมเลยคันบอกเป็นภาษาบาลีโคตมะ โคตมภาษาไทยอ่านว่าอ่านว่าโคตมนะ แต่ภาษาบาลีเอ่นว่าโคตมะนะ โคตรแห่งกรุงกบิลพัส นะครับเป็นวงโคตร เป็นโคตรวงของกบิลพัส ประสูติบ่อนใดพระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติบ่อนใดประสูติณ ป่าลุมพินีวัน หรือพระราชอุทยานลุมพินีวัน เฮาอาจสิบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเฮาเกิดแต่ในรุ่นเนาะเฮาบ่ฮู้ดอกเฮาก็บ่เห็นดอกเห็นแต่ประวัติเพิ่นมาก็เว้าสู่ต่อกันน่ะ มีอาณาเขตติดต่อกันระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ประสูติเมื่อใดนะประสูติเมื่อใดเดี๋ยวบอกฟังว่าประสูติเมื่อใดจำไว้เด้อ ประสูติ ในวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือน หก นะวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เวลาใกล้เที่ยง ก่อนพุทธศักราช แปดสิบปี จำไว้เด้อมันจะออกในข้อสอบเด้อนักเรียนว่า ถามว่าพุทธเจ้าประสูติที่ไหนประสูติเมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่ วันอะไรนะ เขาถามเขาก็ต้องตอบ ประสูติเมื่อ ที่ประสูติที่ กรุงกบิลพัส กับ ใกล้ๆกับกรุง เทว เทเทวทหะในเมื่อในในวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะเดือนหก อ่าใกล้ๆที่เที่ยงเวลาใกล้เที่ยง อ่าสิบเอ็ดนาฬิกานี่แหละใกล้ๆเที่ยงหรือสิบสองอ่าสิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งเนี่ยใกล้ๆที่เที่ยง ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปีนี่คือเพิ่นประสูติในคลิปนี้เนาะบอกเรียงเพิ่นประสูติมื้อใดก็จำไว้ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ